กระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยภารกิจหลักในการส่งเสริมและพัฒนา SME ให้มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นในทุกระดับ โดยเน้นการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล และความคิดสร้างสรรค์ มาประยุกต์ใช้กับการผลิตสินค้าและบริการ รวมทั้งเสริมสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าและบริการเหล่านั้น กองพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงได้จัดกิจกรรมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า Premium and Lifestyle Fair 2020 เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับสินค้าที่เกิดขึ้นจากโครงการกิจกรรมดังกล่าว โดยจัดขึ้นเป็นเวลา 3 วัน ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน 2563 ณ Alive Park Hall ชั้น G ศูนย์การค้า ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
กิจกรรม Premium and Lifestyle Fair วันนี้จริงๆ เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องที่เราพัฒนานักออกแบบ ซึ่งก็เป็นส่วนที่เราทำในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แล้วก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงของโควิด นอกจากนี้ก็จะอยากจะให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะครับได้เห็นแนวคิดว่าพี่น้องทั้ง 70 บูธเนี่ยเขาเป็นคนที่สู้และเขาเชื่อว่าเขาการเปลี่ยนแปลงในการทำกิจการต่างๆ มันมีโอกาสรอดถ้าเราพัฒนาให้สามารถเดินไปได้ในช่วงของโควิด ก็เลยจะเป็นที่มาของการจัดงานตรงนี้